ၸိူင်ႉၼႆႁႃႉ။ ဢူဝ်း ဢဝ်လႄႈဝႆႉ ဢဝ်လႄႈဝႆႉ ဢဝ်လႄႈဝႆႉ။ မီးလၢႆလၢႆတူဝ်မၼ်းၼႃႇ။ ဢူဝ်း တူဝ်ယႂ်ႇၵေႃႈ ၼႆတႄႉ။ ဢီႇၵႃႇ ဢဝ်လႄႈၵႄႈ ႁေးလီၵႄႈ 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 ႁေးလီၵႄႈ။ ဢဝ်လႄႈ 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 ဝႃႈလႄႈ သဝိင်မႃးလႄႈ ဢဝ်လႄႈ ၵိၼ်တင်းၵၼ် ႁွင်ႉၵၼ်။ เรียบร้อยกับปี ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง เอ้ย วันนี้ดังดีเว้ย วันนี้ดังดีเว้ย มาได้แหละปี้ แต่ความพูดมาไป มา มา เพ่ มาเพ่ มาเพ่ นะจ๊ะ มันก็ยังพากันมาอยู่ อย่า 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 เย้ เค เยส เค เฮ็ดไหนกว่า เวียนปลาได้ เอาเลย ใหญ่เหลือเก่า อีกา บอกแล้ว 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 บ่ฟัง บ่ฟังก็มานั่งร้องไห้ เข้ามาลูกพี่ เข้ามาลูกพี่ เอ้ยกา ฮะ เอ้ย มา เข้ามา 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 ไซส์งามๆ